สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ ครูตรามิสาอินคำค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เศษส่วน เรื่องการเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ ด้วยจำนวนคละ 2. ระบุจำนวนคละ การเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละทำได้โดยนำตัวส่วนไปหารตัวเศษ ผลหารที่ได้เป็นจำนวนนับ เศษที่ได้เป็นตัวเศษ โดยมีตัวส่วนคงเดิม ตัวอย่างที่ 1 จะพบว่าเศษ7ส่วน2เท่ากับเศษ2ส่วน2บวกเศษ2ส่วน2บวกเศษ2ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับ1บวก1บวก1บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับ3บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับ3เศษ1ส่วน2ดังนั้นเศษ7ส่วน2เท่ากับ3เศษ1ส่วน2ตัวอย่างที่ 2 เขียนในรูปจำนวนคละเศษ14ส่วน3วิธีทำให้นักเรียนตั้งหารสั้นนะคะ3 3อะไรได้14 3 4 12เศษ2ดังนั้นเศษ14ส่วน3เท่ากับ4เศษ2ส่วน3ตอบ4เศษ2ส่วน3ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 เขียนในรูปจำนวนคละเศษ20ส่วน7วิธีทำให้นักเรียนตั้งหารสั้น7อะไรได้20 7 2 14เศษ6ดังนั้นเศษ20ส่วน7เท่ากับ2เศษ6ส่วน7ตอบ2เศษ6ส่วน7ตัวอย่างที่ 4 เขียนในรูปจำนวนคละเศษ7ส่วน3วิธีทำให้นักเรียนตั้งหารสั้น3อะไรได้7 3 2 6เศษ1ดังนั้นเศษ7ส่วน3เท่ากับ2เศษ1ส่วน3ตอบ2เศษ1ส่วน3เรามาดูแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 6.4 ข้อ 3 กับข้อ 4 ส่งในอัลบั้มคณิตศาสตร์ 6.4 หน้า 7 สรุปบทเรียนการเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละทำได้โดยนำตัวส่วนไปหารตัวเศษ ผลหารที่ได้เป็นจำนวนนับ เศษที่ได้เป็นตัวเศษ โดยมีตัวส่วนคงเดิมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ